เอาแล้วครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ อยู่กับผมbokybookนั่นเองนะครับ โอเค ก็วันนี้มาอยู่กับเกม Minecraft Pocket Edition 0.13.0 Alpha Build 1 นะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับ Minecraft 0.13.0 Build 1 นะครับผม ก็สำหรับใครนะฮะที่อยากลองเอาไปทดสอบเล่นนะฮะ ก็มีลิงก์โหลดอยู่ใต้ description นะฮะ ก็สิ่งที่ผมเห็นเพิ่มมาเด่นๆนะ ก็จะมี Redstone นั่นเองRedstone นะฮะ สามารถใช้ได้แล้วนะฮะ จะทุบไม่ได้ อ๋อ ได้แล้ว ชึบ ชึบ โอเค ปิดไว้ Redstone แล้วก็มี Rabbit ด้วยมั้ง เห็นเขาว่านะ อยู่ไหนวะ Rabbit Rabbit ก็กระต่ายนั่นเองนะฮะ อยู่ไหนวะ Rabbit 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 อยู่ไหนอะ นี่ไง Rabbit ง่า เป็นตัวน่ารักกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะฮะ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเลย แล้วก็เห็นเขาว่า ถ้าฆ่าแกะ เอ้ย ไม่ใช่ เห็นเขาว่านะฮะ ถ้าฆ่ากระต่ายเนี่ย จะได้เนื้อกับหนังมาด้วย จะจริงหรือเปล่า เรามาดูกัน อ้าว เอาใหม่ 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 ก็ได้เนื้อแกะ แล้วก็หนังแกะนะฮะ อันนี้เป็นเนื้อนะฮะ ส่วน เอ้ย อันนี้เป็นหนังนะฮะ ส่วนนี้เป็นเนื้อ โอเคเลยนะฮะ นี่ก็คือ เพียบเพียบเพียบ เอาให้ดูเห็นจะจะ จะจะเลย ชึบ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  ปุ๊บ เงบ นี่นะฮะ แกะ เอ้ย แกะถุย กระต่าย กระต่ายนะฮะ และก็ที่เพิ่มมาก็อีกก็จะเป็นประตูต่างๆ ประตูที่ทำด้วยไม้ต่างๆนะฮะ มันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ สมมุติทำด้วยเหล็กก็จะเป็นประตู iron door นั่นเองนะฮะ ซึ่งเปิดไม่ได้ ต้องใช้พวกปุ่มหรือว่าแป้นเหยียบนะฮะ ถึงจะเปิดเหมือนใน PC นั่นเองนะฮะ อันนี้ก็เป็น Dark Oak นะฮะ ผลิตจากไม้ Dark Oak นะฮะ ปึ๊บ นะฮะ แล้วก็อันนี้ทำจาก Acacia นะฮะ หรือเปล่า สักอย่าง ปึ๊บ อันนี้ทำจาก อันนี้ทำจากไม้ birch นะฮะ หรือไม้ขาวนั่นเอง อันนี้ jungle นะ ไม้จาก jungle อันนี้ไม้อะไรไม่รู้ ส่วนอันนี้ก็ไม้โอ๊กธรรมดานั่นเองนะครับ นี่ก็คือประตูนั่นเองนะครับ ที่อัปเดตมานะฮะ แล้วก็มีอะไรอีก มี trapdoor แบบ iron trapdoor แล้วก็ wood แบบ trapdoor ธรรมดานะครับผม ลองดูสิชึบชึบ ปึ๊บ อันนี้ปึ๊บ แต่รู้สึกว่าอันนี้จะไม่ได้นะ ต้องใช้ปุ่มหรือเปล่า ปุ่มอยู่ไหนวะ นี่ไงปุ่ม เจอ นี่ไง
พัดต่อยหน้ามึงไหมเนี่ย
button นี่ไง
เออ
นะ ไม่ต้องใช้ mod แล้ว นะฮะ 0.13 มีหมดแล้วนะฮะสำหรับวงจร redstone นะฮะ ก็ อะไรอีก นี่ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น Daylight คือเป็นพวกแบบอันนี้หรือเปล่าที่ว่าส่องแสงตอนกลางคืนอะใช่ปะ น่าจะใช่นะ ไอพวกส่องแสงตอนกลางคืนนี่เอง แล้วก็มีอะไรอีกเนี่ย Redstone Torch Redstone Torch มี Redstone มี ปึ๊บ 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 อันนี้เป็นราง Redstone น่าจะใช่นะ ลองดู ชึบ ปึ๊บ ติดแล้ว ทุบตรงนี้ก็ ไม่ติดนะ ลองมาทดสอบทำมา ชึบชึบ แต่ยังมีเสียง ก็จะมีบั๊กไอ้นี่อยู่นะฮะ ตอนนี้ท่านผู้ชมไม่ได้ยินหรอกนะฮะ แต่ผมได้ยินก็คือเวลาวางรางเนี่ย มันจะเป็นเสียงเหมือนวางขนแกะนะฮะ เพราะงั้นก็ ถือว่า เล่นๆไปก่อนนะฮะ เพราะว่า มันแค่บิวหนึ่งนะฮะ จะไปเอาอะไรมากนะ ซีเรียสนะฮะ ไม่ต้องซีเรียสนะฮะ ส่วนในนี้ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันเป็นรางอะไร เป็นรางรถไฟเนี่ยแหละ แต่รางรถไฟอะไร จะไม่ได้นะฮะ ก็ช่างมัน โว้ มีอะไรอีก โอ้เป็น อันนี้เป็นแป้นเหยียบ นั่นเอง ก็จะมีแป้นเหยียบไม้ มีแป้นเหยียบไม้ นะ ปึ๊บ ปึ๊บ นะ แป้นเหยียบหิน นะ ชึบ ชึบ แป้นหิน แป้นเหยียบทอง แป้นเหยียบเหล็ก โอ้ย ชึบ โหดโหดโหด ใช้ได้ใช้ได้ อะไรอีก นี่ไง
การบ้านมีเปล่าคุณหลวง
โอ้ย มาถามการบ้านอะไรตอนนี้เนี่ย ฮะ ไม่มีครับผม <gasps> ยายนะฮะ ยาย น่าจะได้ยินมั้ง ก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องตัด ขี้เกียจนะ <laughs> ก็ ไม่ต้องไปสนใจนี่มา ต่อ อันนี้ก็จะเป็น โอ้ย ยังมีบั๊กตอนทุบอยู่นะฮะ คือแบบปกติ วางแล้วกดค้างนิดนึงก็ทุบได้เลยใช่ไหม แต่คราวนี้ยังไม่ได้ต้องรอแป๊บหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็ รู้สึกว่าจะเป็น สายอะไรหรือเปล่า มันทำยังไง
และภาพกีฬามันๆในวันนี้นะคะคงจะถูกใจคนรักสุนัขอย่างแน่นอนค่ะ
มันทำไงก็ไม่รู้อะ ผมไม่เคยใช้ ใน PC ก็ไม่เคยใช้ งง ต้องเอา redstone มาก่อนอะไรหรือเปล่า ไม่มี ไม่เห็นได้เลย มันคืออะไรก็ไม่รู้อะ ก็เอาเป็นว่าก็มีแล้วกันนะฮะ <laughs> แล้วก็ นี่เลย แล้วก็นี่นะฮะ รีเวอร์ กับ รีเวอร์ หรือสวิตช์ แล้วก็ redstone lamp นะฮะ ก็ ปึ๊บ วางไว้นะฮะ แล้วก็เปิดได้เลย นะฮะ มาและ มัน อาจจะ โอ้ ชึบ ปึ๊บ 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 นะ <laughs> ฮะ หรือว่าจะเป็น แบบนี้ อ่ะ ไม่ใช่ ชึบ แล้วก็ตามด้วย redstone ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น โอ้ อยู่ไหนว่า อยู่ไหนว่า อยู่ไหน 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 จะมีหรือยังก็ยังไม่รู้นะ ที่ว่าเอาไว้ทำระบบ auto redstone น่าจะยังไม่มีนะ อ๋อ ยังไม่มีนะฮะ สำหรับ ไอ้ มันเป็นอันนึงที่ แบบยังไงอะ สามารถเว้นระยะของการไป การเส้นทางของ redstone ได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ คือรู้สึกว่าจะยังไม่มีนะ ยังไม่มีนะฮะ ก็ รอบิวต่อไปแล้วกันอาจจะมีนะฮะ ก็มีเท่านี้นะฮะ สำหรับ 0.13.1 นะฮะ 0.13.1 นะครับ ก็ สำหรับใครนะที่ อยากจะลองมาทดสอบหรือว่าจะเอาลิงก์ไป cast ต่อยังไงก็ได้นะฮะ ก็ขอขอบคุณ พี่เอกกี้นะฮะมิสเตอร์เอกกี้ซูเปอร์เลทีฟนะฮะที่สร้างลิงก์มาให้เราโหลด แล้วก็ได้มา cast ให้ท่านผู้ชมดูนะฮะขอบคุณนะฮะ ก็โอเค ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้ description แล้วกันนะฮะ ก็สำหรับ ใครที่ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะฮะ ก็โอเค เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ See you ครับผม